เอาด่านนี้ก่อนกูอยากรู้
อวกาศ เดี๋ยวกูอ่านให้มึงฟังแล้วกันเพราะมึงอ่านไม่รู้เรื่อง เฮ้หรือสนามอวกาศที่ไม่เต็ม
เอออ่าน
อะไรวะเนี่ย ขอโทษนะ
โอ้
กูก็อ่านไม่ออก
ลำบาก
<laughs> กูไม่เห็นฟอนต์อักษรไทยนานวะหมายถึงฟอนต์เทลอ่ะโอ้ยเชี่ยเป็นรองเท้าสกีเลยมึง โอ้โห
อ๋อไอ้เหี้ยด่านเหี้ยนี่
เฮ้ยเฮ้ย
โคตรเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้
เฮ้ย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 ใจะเย็นไว้ตัวฉัน
ย
โอ้
โอ้เหี้ยเอ้ยตก
โอ้ อ้าวจ้ามึงตายแล้วเหรอ
กูตกไอ้เหี้ยแม่ง
แบบนี้แหละฮึบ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 เอาวะฮู้
เรียบร้อยเอ้ย
เอ้า
โอ้ย
เฮ้ยโหเกือบไป เอ้า
อ้าว
กูโดนอะไรวะ ไอ้เหี้ยดาว
นึกว่า
กูถาม
นึกว่าแถวสปีด
จริงนะ กูก็นึกว่าเป็นไอ้นี่เว้ย เป็นที่วูดความเร็ว แม่งเอออย่างเหี้ยเลย
โอ้โห